เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับเปิดกองวิก3วาไรตี้ที่มีไฮไลท์จากงานวันเปิดนิทรรศการและ photobook จากละครธรณีนี่นี้ใครครองมาให้ชมกันแบบจุใจไปเลย หลังจากออกอากาศไปแค่2ตอนแฟนละครก็เอ่ยปากชมกันแล้วนะครับว่าละครธรณีนี่นี้ใครครองมีฉากสวยๆวิวทิวทัศน์งดงามจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายเพชรบูรณ์บ้านเรานี่เองโดยเฉพาะเมื่อมีพระเอกณเดชน์นางเอกยาย่ามาเข้าเฟรมก็ยิ่งน่าเก็บน่าสะสมทางทีมงาน No Problem เลยรวบรวมเป็น photobook มากำนันแฟนๆแถมได้กุศลกันด้วยนะครับ
คือว่า ในตอนที่เราไปถ่ายละครเรื่องนี้นะคะ เราได้ไปสถานที่สวยๆเยอะมาก แล้วเราก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยมาให้กับแฟนๆละครได้ดู เพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยทุกคนก็จะแบบว่ามีกล้องติดไปคนละตัวคนละตัวก็จะถ่ายรูปแล้วก็เอารูปมาอวดกันในกองถ่าย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเวลา ก่อนละครจะออกฉายเนี่ยเราอะทำบรรยากาศให้ทุกคนเห็นว่าเรามีความสุขในการทำงานมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นผลสำเร็จจริง ๆ ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนที่มาที่เนี่ยทุกคนก็จะเข้ามาบอกว่าทำไมกองถ่ายพี่แหม่มมาดูมีความสุขจังเลย นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราอยากแบ่งปันให้กับทุกๆ คนค่ะ
ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้
ซึ่งสาเหตุที่กองละครเรื่องนี้มีภาพนิ่งมากกว่าละครเรื่องอื่นๆส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากพระนางที่ชอบถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ รวมทั้งทีมงานแต่ละคนก็กล้องส่วนตัวบ้าถ่ายรูปพอๆกัน เอาทำไปได้
ชอบจริงๆแล้วพี่เป็นคนชอบถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายรูปเนี่ยระหว่างที่เรารอเขาถ่ายละครเนี่ยเราก็เอากล้องไม่ว่าจะเป็นกล้องที่เราเอาไปเองหรือว่ากล้องจาก iPhone เราก็ถ่ายได้แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะแบบหนึ่งที่ทำให้เราคลายเครียดในระหว่างที่เรารอการถ่าย ภาพที่เป็นรูปร่มเขียวกับแดงแล้วก็ทุ่งข้าวสีเหลืองอันนั้นถ่ายเองจริงๆแล้วอ่ะพวกเราอาจเห็นแก่ตัวถ้าเกิดเราไปถ่ายในที่ต่างๆแล้วก็ซึมซับบรรยากาศ location ต่างๆเอาไว้คนเดียวเราก็ไม่อยากเราก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับรู้ถึงความสวยงามของ location ต่างๆที่เราไปถ่ายด้วยเราก็เลยคิดว่ารายได้ของการขาย photobook แล้วก็เสื้อที่ทำออกมาจำนวนนิดเดียวเนี่ยก็จะยกให้การกุศลไปให้หมดเพราะเรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศเราเนี่ยยังขาดคนที่จะช่วยเหลือดูแลอีกมากมายก็คิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเงินไม่มากนิดหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใครช่วยเหลือหรือทำอะไรเลย
ส่วนแฟนๆที่มาอุดหนุน photobook ในงานวันนั้นทีมงานก็ขอขอบคุณด้วยการแสดงพิเศษของณเดชน์ยาย่าส่วนจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
แค่ในบางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ ได้พบเธอ
สำหรับแฟนๆที่พลาดโอกาสครอบครอง photobook ธรณีนี่นี้ใครครอง ลองไปเยี่ยมๆมองๆตามร้านหนังสือในอินใกล้บ้านถือว่าจะโชคดีนะครับ
ค่ะก็วันนี้
สนุกมาก
ใช่ค่ะ
สนุกมากครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะแฟนๆทุกคนที่แบบว่ามาแบบว่าช่วยกันทำบุญครับผมครับ
มีคน
โอ้โหจริงๆชอบเกือบทุกภาพเลยครับแต่ละภาพก็มีความหมายแตกต่างกันไปนะไม่ว่าจะเป็นภาพที่จะมีนักแสดงอยู่หรือว่าเป็นภาพที่เป็นวิวปกติก็ตามครับดูสวยมากๆเลยใช่
ชอบภาพที่แบบมีต้นบ๊วย
ต้นบ๊วย
ลาเวนเดอ ร์ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
ภาพมันจะสวยแล้วก็สีของดอกไม้มันจะสวยมากเลยค่ะ
ใช่
ก็จะมีหนูมีพี่ณเดชน์แล้วก็มีพี่โบ
พี่โบใช่ไหมที่ถ่ายกันสามคนใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
ก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธอ ไหนย่าฝากอะไรหน่อยไหม
ใช่ค่ะก็ตอนแรก ถ้าท่านผู้ชมชอบนะคะรับรองว่าอาทิตย์ต่อต่อมามันจะสนุกมากขึ้นตลอดไปค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยครับธรณีนี่ใครของศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม สองทุ่มครึ่งหลังสีสันบันเทิงครับครับผมก็ขอปิดท้ายรายการเปิดกองวิกสามนะครับด้วยมิวสิกวิดีโอของละครเรื่อง
ธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ
ครับผมไปเจอกันเลยครับ แอบมองทุกวันแอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ให้ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ให้ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ให้ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ